ก็สวัสดีกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะ วันนี้เราจะมาเล่น Cookie Run วันนี้เป็นเล่นการเล่น Cookie Run แบบพิเศษก็คือเนี่ยเราจะมาหากล่อง ซึ่งสูตรในการหากล่องนี่จะให้เครดิตเลยก็คือพี่บิ๊กซิวัตนะ คือสูตรอาจจะคล้ายๆนิดนึงแต่ก็ไม่เหมือน ก็คือแต่เก็บได้หนึ่งกล่องร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เงินแบบเกินหนึ่งหมื่นร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน ขออนุญาตใช้คำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ นะ คือที่ที่หลักๆอะ สมมุตินะ โอเค เพชรเนี่ยจะใช้เป็นอะไรก็ได้ แต่เป็นถ้าใครมีอะไรก็ใช้ได้ แต่ขอให้มันแบบดีๆ ถ้าใช้หยดทองก็ได้นะ แล้วแต่ แล้วแต่ฟรีสไตล์อันนี้แต่ปกติเวลาเซตเนี่ยจะใช้กระต่ายคินามอนอันนี้สำหรับผมนะ แต่ที่มันคืออะไรมาดูกัน อ๋อ นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้เซตที่ ที่เล่นอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นยังไง เป็นเซตนี้ อืมแล้วก็ไม่ต้องผัดอะไรเลย ส่วนสมบัตินี่ต้องอัพนักสำรวจให้เต็ม นักสำหรับคนที่แบบยังไม่โหดมากอะ เซตเนี้ยแน่นอนใครต้องมีสมบัติของนักเชือกนักสำรวจอยู่แล้วห้ามเอานี้นะ เพราะอันนี้มันจะใช้แบบ เออ เดี๋ยวมันจะใช้นางฟ้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้เชือกนักสำรวจ คือคูณเงินน่ะอ่าสมมติแน่นอนสิ่งสำคัญอันดับสองก็คือขนนก ซึ่งนี่ยังไม่มีขนนกนะ อันนี้จะเป็นฟรีสไตล์ก็ได้จะเป็นพวกเพิ่มเงินเพิ่มทอง เพิ่มอะไรก็ว่าไปอ่ะ เพิ่มอะไรก็ได้แล้วไป นะ โอเคเราจะมาเล่นกันเลย แต่อันดับหนึ่งเราจะต้องเปิด fast start ด้วย คือ fast start นี่ต้องใช้อยู่แล้วอะ ถ้าไม่ใช้มันจะมาไปไม่ถึงเพราะหนึ่ง map ก็นานมากเดี๋ยวโอเคครับ เดี๋ยววันนี้จะเล่นให้ดูเนาะ โอเค อ่ะสามสองหนึ่งเชื่อเชื่อโอเค เงินเกินหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ใส่ตองเลยครับ นี่เป็นเซตที่ใช้อยู่ตลอดเวลาเลยในการหากล่อง เซตนี้ถือว่าเป็นเซตที่ชอบมากอะ ในการหากล่องยะยะปุ้งมัวมัวก็จะเป็นเซตประมาณนี้อะนะครับ ก็เราสามารถหากล่องนี้ได้ แต่ได้กล่องร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน เพราะเราล้ออันดับหนึ่งก็คือเราไม่มั่นใจอ่ะ อืม เราไม่มั่นใจว่า เราจะได้กล่องอะไรอันดับแรกอ่ะ โอเคนะครับแล้วก็จะบอกให้ว่า เออเป็นการปั๊มกล่อง เออ ไม่รู้จะพูดยังไงดีอ่ะ เออจะมีปานปั๊มกล่องในถึงเออมันจะมีกล่องอยู่ใน episode สามนะพี่บิ๊กเขาบอกมา แล้วก็ต่อไปก็คือว่า เออเขาเรียกว่ายังไงยังไม่ถูก ก็คือสมมุติว่าเราเล่นด่านสามเสร็จแล้วถ้าอยากหาเงินต่อ ก็ สามารถไปหาเงินแล้วก็รอนจอจนกว่าเราจะตายได้เลย ถ้าใครมีปัญหาอะไรก็ถามได้นะ อืม นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าใครไม่ได้กล่องนี้ก็ ก็สามารถ เออ เรียกว่ายังไงอะ ก็สามารถเขาเรียกว่ายังไงวะ อู้ได้กล่องเลยนี่ ได้แล้วหนึ่งกล่อง ก็มันมีโอกาสได้อยู่ไหมอันนี้ก็แล้วแต่ดวงของคนนะ โอเค ว่าแต่เราจะพูดอะไรไปกินนี้นะ <laughs> ลืม อืม แล้วเมื่อเราก็ถึงด่านสามแล้วก็นี่ถึงด่านสามแล้วมันก็จะให้ bonus time หนึ่งครั้งที่เล่นมานานแล้วสูตรนี้ เนี่ย bonus time แล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ นี่ก็จะประมาณเนี้ย อืม ฮึบงัว นี่นะครับเซตก็จะประมาณนี้นะ เล่นที่ผมเล่นอยู่ ตลอดอะอะ แบบนี้ก็ได้ เออเอาลืมแล้วก็ตรงกล่องของไอ้ map นี้มันจะอยู่โซน map นี้เลย เพื่อการไม่เสียเวลา แล้วก็ไม่มั่นใจอยู่ดีอะว่าว่าโอ้อันนี้โอ้แล้วนี่นี่เราได้กล่องหินว่ะ อืมได้กล่องเอ้ยได้กล่องไม้ดิ คือแล้วแต่อันนี้เราก็ไม่สามารถบอกได้ว่าคุณจะได้ละคุณคุณจะได้กล่องอะไรอะ <laughs> โอ้ยแหละ ผมก็ไม่สามารถบอกได้ว่าจะได้กล่องอะไรแล้วแต่เกมมันมาสุ่มให้ แต่ขอนี่ใช้ว่าร้อยเปอร์เซนต์ว่า เออคือทองหนึ่งหมื่นอยู่แล้วอ่ะ ถ้าของมันมันไม่หนึ่งหมื่นก็บางทีแบบ คือจะต้องแบบ <laughs> แบบก็เรียกว่าเล่นให้แบบดีๆ ให้เลือดมันนั่นอ่ะ มันแบบเขาเรียกว่ายังไงใช้คำไม่ค่อยถูกเท่าไหร่เนาะ อืมเรื่องมันสมดุลกันนะอันนี้ก็จะมาเล่นให้ test ให้สามตากันเนาะสามตา ปึ๊บนี่ แล้วก็เงินหนึ่งหมื่นอ่ะ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็จะประมาณเนี้ยเซตที่แบบใครก็เล่นได้อะแต่จะต้องแต่มันแบบเป็นจี้พื้นๆด้วยต้องไม่ต้องอะไรมากอะ คือแล้วก็เป็นเซตแบบที่ไม่ใช่คือยังไงอะเป็นเซตแบบหาง่ายป่ะอันนี้ก็ไม่รู้นะ คือไม่ใช่เซตหายากเอ้าก็ไม่รู้ดิมันเหมือนชินเซตนี้อะชินเซตนี้มันก็เลยไอ้นั่นเลย ก็รู้สึกว่าเซตนี้มันเป็นเซตที่เหมาะที่สุดแล้วแหละ โอ้ยแหลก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 โอ้ยแหลกแหลกแหลก รู้สึกแหลกไงก็ไม่รู้ โอ้ย ม กระตุก เอ้ยไม่ใช่ใช้คำว่ากระตุกหรือมันไม่เชิงว่าแหลกอะ ต้องใช้คำว่ากระตุก แต่ขอการันตีเงิน สิบเค หนึ่งหมื่นอัพแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีอะ การันตีเงิน เงินแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นสูตรในการหากล่องอะ อืม ก็มันก็ได้เป็นสูตรในการพวกหากล่องแบบเนี้ยได้แล้วเนี่ย ด่านนี้เล่นยากอะ ขอใช้คำว่าด่านนี้เลย ด่านนี้เล่นยากจริงๆ มึนหัวอะ อืม ไม่ชอบอันเนี้ย มันจะมึนหัว โอ้ย มึนหัว เนี่ยมึนหัวมา มันจะมึนหัว โอ๊ย เนี่ย ตกได้อย่างแบบไม่ค่อยน่าเสียดายอย่างไร นี่ก็เราจะได้เงินมาหมื่นหกก็คือมากกว่าหมื่น แล้วก็ดูกล่องครับ แน่นอนการันตีสองกล่อง ไม่ใช่ แต่การันตีหนึ่งกล่องพูดผิด การันตีหนึ่งกล่อง การันตีหนึ่งกล่องเลย โอเค นี่ครับ สมบัติที่เราได้มา ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นะครับ ถ้าใครอยากได้โบนัสเพิ่มก็อาจใช้คุกกี้เนยครีมช็อกโกครีมเนยถั่วมาก็ได้นะ เป็นแบบผัดเสริมอะ ถ้าใครอยากปั๊มตังก็ไม่ ก็ไม่รู้ว่าตังมันจะได้เท่าไหร่เนาะ ไม่เคยลองเลยอะ ไม่ได้ลองอะนะ ก็น่าจะได้เท่าไหร่ ประมาณ ไม่รู้ดี จะทำยังไงดี โอเค ตอนนี้เราจะมาลองอีกรอบนึง โอเค นี่นะครับ มีที่อยากไปอีกเพียบเลย บายกี้นักผจญภัย ยะ ไปเพื่อ ก็สามารถ เอ่อ เล่นกระโดดอะไรก็ได้ไปตามใจชอบเลย นี่สมมติเราจะสไลด์อ่ะ ระหว่างแบบ คือแนะนำให้ผจญภัยอ่ะ อืม คิดว่าแมปที่หากล่องง่ายที่สุดมันน่าจะแบบมีสองแมปอ่ะ อืม แมป แมป jungle เปล่า map jungle อ่ะ map jungle กับ map นี้อ่ะ คือก็น่าจะได้หนึ่งกล่องก็ไม่รู้ดิ คิดว่า map สุดท้ายหายากสุดแล้วแหละ ก็ไม่เคยลองใช้เซตนี้เลย <laughs> คือเพราะอยากได้คุกกี้พูดอัคคีมากอ่ะ คุกกี้พูดอัคคีมันโหดอ่ะ อืม ก็อยากได้ ก็เลยแบบ <laughs> ยาวอ่ะ คือเคยลองเปิดมาครั้งหนึ่งแหละแต่ไม่ได้ คือกว่าจะรวบรวมได้ก็มันยากมากเลยนะ ถ้าจริงๆ คือสามารถเล่นเซตนี้ปั๊มได้ทั้งวันเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยอืม ลงไม่ทันอีก โอเค แล้วก็สามารถลงตรงนี้ได้ เป็นแบบนี้ก็คือ และส่วนไอเหรียญแบบเหรียญค้างคาวนี่ ก็ไม่มั่นใจว่าคือเหรียญอะไรนะ ก็น่าจะเป็นแบบเหรียญพวกแบบเขาเรียกว่ายังไงอะ ไม่รู้ เหรียญแบบเติมเหรียญแบบพวกเพิ่มประมาณเพิ่มเซนกันได้เงิน นะ โอเคแต่รอบนี้เราจะต้องพยายามไม่ตกให้ได้พยายามไม่ชนสิ่งกีดขวาง และอันนี้เราก็จะได้และก็การันตี bonus time หนึ่งครั้ง เนี่ยได้แล้ว bonus time การันตี bonus time ด้วย โบนัสหมีเราจะเป็นต้องเลือดน้อยๆใช่ปะล่ะ คือแต่ข้อเสียของมันก็คือแบบไม่ได้โบนัสหมีเพราะมันจะแบบมีเหรียญทองสำหรับใครที่ปากอยากปั๊มทองด้วย คืออันไหนที่แบบเขาเรียกว่ายังไงปั๊มทองนี่ดีที่สุดอะ ก็คือเป็น แบบเราได้ทองเยอะจริงๆเหรออันนี้ก็วิทยาศาสตร์ก็ยังไม่สามารถตรวจสอบได้ทุย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าได้หรือเปล่า ก็ยากอะอ้าวได้กล่องนี้ โอ้ย เราก็น่าจะหมดแล้วล่ะครับที่เหลือก็แค่นั่งเก็บตังไปไปวันๆก็ได้ นั่งเก็บตังไปวันๆไม่ต้องรออะไร เก็บตังเข้าไว้ด้วยกันเถอะนะ เพลงบ้าอะไรวะ ใครแต่งเนี่ยก็ไม่เข้าใจ Cookie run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  มาเล่นกันไหมมาเล่นกันไหมโอ๊ย แต่งเพลงบ้าอะไรของเราอะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราแต่งเพลงอะไรอยู่ เป็นเพลง Cookie run Cookie run Cookie run ทำมาจากแป้งขนมปัง ความจริงก็คือทำมาจากแป้งขนมปัง ก็ ในความคิดโอ้อันนี้ได้กล่องสองด้วยก็คือความคิดผมนี่กล่องน่าจะออกยากอยู่อันนี้ได้กล่องระดับกลางกล่องระดับสูงที่สุดก็คือเป็นกล่องลุ้งอะที่เราอาจเปิดแบบด้วยหัวใจอันอบอุ่นของเหล่าคุกกี้นั่นเอง คือน่าจะเปิดยากอยู่ โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยลื่น ตกใจหมดเลย ลื่นมาก อืม อันนี้แต่แต่รอบละแต่เราก็ไม่มั่นใจนะว่า เราควรจะได้เงินเท่าไหร่อ่ะ เป็นเป็นเรื่องที่วิทยาศาสตร์ยังตอบไม่ได้อ่ะ เพราะมันเป็นเออ โบอะไรวะ ช่างมันเถอะ ถ้าใครสามารถอยากเพิ่ม option เสริมก็ เนี่ยทองหนึ่งหมื่นสาม สมมติว่าถ้าใครอยากเพิ่ม option option เสริม แล้วก็คุณอ่ะชิ้นส่วน ก็สามารถใส่ไอ้ไอ้เนยไอ้อบังขายถั่วมาได้นะ โอเค เดี๋ยวรอบสุดท้ายเลยนะครับ เนี่ยรอบสุดท้ายเราจะเอาแบบแบบใช้เราใช้คุกกี้อบังขายถั่วด้วยละกัน ตอนสุดท้ายเราจะใช้คุกกี้อบังขายถั่วควบไปด้วยเนาะ อืม คุกกี้อบังขายถั่ว ดีๆเดี๋ยวเอาทำไมคุกกี้ตัวนี้ทำไมมันเป็นคุกกี้ตัวนี้วะ อืม ไหนอ่ะอันนี้ไงอบังขายถั่ว โอเค เออไม่ใช่ นี่ครับ เป็นคุกกี้อบังขายถั่ว อืม มันมี booster โบนัสทองเปล่าอยากรู้จัง ไม่ใช่ความเร็ว potion พลังพิเศษเพิ่มขึ้น ได้คะแนนเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่อ่ะ ไม่ใช่อ่ะ เราสามารถเด็กไม่เอา มีอะไรบ้างวะ ช่วยขึ้นจากมุมสูงครั้ง ชนหินกับขาเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ ไม่ใช่ยากจังเลย อืม พอจะหมดแล้วเนี่ย เงินจะหมดแล้วเอาพลังงานลดช้าลงก็ได้ โอเค เซตที่เราจะใช้คือประมาณนี้แล้วกันเนาะ อืม แต่เราต้องกด fast start อยู่แล้วอันนี้ เพราะมันจะไปไม่ถึง คือเราได้กล่องหนึ่ง แต่เราก็ไม่รู้ถ้าเราได้ใช้เนยถั่วจะได้เท่าไหร่นะเนี่ย นี่เราก็เลยจะมาลองด้วยคน ดังนี้เราจะเราจะต้องพยายามชนสิ่งกีดขวางน้อยที่สุดให้ได้ พลังงานลดช้าลง ก็น่าสนใจอยู่นะ อืม โอเค แล้วก็ให้เราลงโบราณสถานในที่สุด คืออันนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วเราก็เลยจะมาลองคุกกี้รสเนยถั่ว ว่ามันจะได้เท่าไหร่ไม่เคยใช้เลย ก็น่าจะได้แบบไม่รู้สิ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เท่าไหร่ แต่ไม่ก็ผมก็ไม่มั่นใจคูณสามสิบห้าส่วนร้อย โอ้ร้อยละ อืม คูณสามสิบห้าส่วนร้อยของเงินที่เราเก็บได้ ก็น่าจะกลับประมาณเกินหมื่นนะ โอ้ เกินหมื่นเหรอ มันคิดยากเนาะอันนี้ อืม นั่งกดเครื่องคิดเลข โอเค แล้วก็จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เอ้ยเอ้ย เก็บไม่ได้ เก็บใช้ไม่ได้ พยายามแบบชนสิ่งกีดขวางให้น้อยที่สุด มา คือห้ามเกินหนึ่งครั้งแล้วกันเนาะ อยากใช้คำว่าห้ามเกินหนึ่งครั้ง แต่ถ้าใครมีตาช่างแบบตาช่างเหรียญหรือตาช่างทองก็ตาช่างเหรียญหรือตาช่างคะแนนก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ คือถ้าใครเปลี่ยนคะแนนเป็นเหรียญแบบนั้นน่าจะดีนะ ก็น่าโหดอยู่อ่ะ อืม คุกกี้อบัง ขายถั่ว อบังขายถั่ว อบังขายถั่ว มันเหมือนคุกกี้รสอบังเหรอ ก็ไม่รู้สิว่ามันเหมือนยังไง แต่อันนี้เราการันตี bonus time หนึ่งครั้งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ นี่ bonus time การันตี นะ โอเค นะ แป๊บนึงนะ โอเคครับ ขออภัยนะครับ ที่มีเห็ดแป๊บนึงมีเห็ดนิดๆหน่อยๆนะปึ๊บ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 โอเค มาเล่นต่อกันเลย ปึ๊บปึ๊บพอดีมี เหตุไอ้นั่น แล้วไป ก็คือว่า ก็นั่นสินะ ก็ตกใจอยู่ดีๆเล่นอยู่ดีๆเหมือนกัน ก็คือว่าจะบอกให้ก็คือว่า มันเป็นเรื่อง ขอปิดเป็นความลับแล้วกันเนาะ ก็คือว่าเรื่อง เล่นอาจจะได้ยินเสียงแว่วๆเปล่าก็ไม่รู้เสียงแบบอะไรที่มันดังๆอ่ะ ก็แค่ว่าน้องผมไปกดอะไรแค่เนี้ยไม่มีอะไรหรอก ก็คือไปกดแล้วก็แม่บอกให้ไปปิด ก็ไม่เป็นไรหรอกอืมก็เลยไม่รู้ว่าจะปิดยังไงถอดปลั๊กอ่ะ ก็เลยถอดปลั๊กเลย ทำไมรู้สึกว่ารอบนี้ได้เงินน้อยผิดปกติอ่ะ รอบนี้มันได้เงินน้อยผิดปกติป่ะเนี่ย หรือว่ามันผิดปกติอยู่แล้ว คุกกี้รสอบัง อืม โอเค ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ถ้าเราชนสิ่งกีดขวางน้อยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ห้ามเกินหนึ่งครั้งอ่ะถ้าหากเราเกินหนึ่งครั้งแล้วเราอาจจะไปไม่รอดยังไงก็ไม่รู้นะถ้าบางทีถ้าเราชนแล้วมันเราอาจจะไปไม่รอด ปรับความสมดุลของเกม ครับอืม โอ้ย ขอช่วยแล้วกันเพราะเรา ก็อยากได้เงินอยู่อ่ะ น่าจะแบบใช้โบนใช้ไอ้ที่ฟื้นคืนชีพว่ะ อันนี้ก็ทำก็ทำเพื่อท่านผู้ชมแล้วกันเนาะเพราะทำเพื่อเออส่วนรวมแล้วกันเพราะก็อยากรู้จริงๆถ้าเราใช้เนยถั่วมันจะได้เท่าไหร่ บวกกับคุกกี้รสนักผจญภัยจะถึงหมื่นเปล่านี่ก็ยังไม่รู้ แต่ถ้าหากใช้จี้พวกเพิ่มเพิ่มนี่ ก็น่าจะได้ของเยอะอยู่อ่ะ แต่มือไม่น่าไปสั่นเลยเนาะก็ขออนุญาตใช้เพชรแล้วกัน อืม โอ้อันนี้อันนี้อันนี้เล่นยากนะ อันนี้เล่นยาก อืม โอ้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  อืม เราจะเป็นจะต้องจับจังหวะดีๆอ่ะ เราจะเป็นต้องจับจังหวะดีๆ อืมต้องจับจังหวะดีๆ เพราะ เพราะเออแบบนี้มันแบบมันเล่นแบบไม่มีเป็นพืชไม่มีผล ก็ ก็ไม่รู้ว่ามันเล่นแนวยังไงเหมือนกันเนาะ โอ้ย บังเลยเอาก็ใช้บังเลยแล้วกันน้อยแน่ ใช้อบัง ใช้อบังอ่ะที่เหลือเราก็แค่อบังวิ่งไป วิ่งไปก็พอแล้วอ้ายอบังโอ้อบังเจ็บนะบอกให้บังอบังขายถั่วพอดีไปขายถั่วหน้าเซเว่นน่ะก็เลยรวยโอ้ยเล่นได้แค่นี้แหละเนาะ <laughs> มาได้เท่าไหร่วะ วู้สองหมื่นหนึ่ง เยอะอยู่เยอะอยู่เออเยอะใช้ได้อยู่นะอยู่สองหมื่นหนึ่ง ก็เยอะอยู่อ่ะ <laughs> นะ มันก็เยอะอยู่อ่ะ เยอะอยู่เยอะอยู่ก็ดีเนาะ เออถ้าเราเพิ่มในถั่วไปเป็นแบบแนวเอฟเฟกต์ก็ดีเนาะ อืม เดี๋ยววันหลังต้องเพิ่มแหละเนาะ ใครจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มก็ได้นะ โอเค ในสำหรับนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีบ๊ายบาย